มีเหตุการณ์แปลกๆนี่เกิดขึ้นที่ บ้านของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเอมครับ เอมนี่เป็นคนสวย เอมก็มีน้องชายหนึ่ง น้องหญิงหนึ่ง น้องผู้ชายนี่ชื่ออั๋นส่วนน้องสาวคนเล็กชื่ออุ้ม แม่ชื่ออุ่น ตัวอทั้งบ้านเลย มีแต่พ่อคนเดียวที่มีชื่อเป็นตัวตอคือพ่อชื่อเต้ พ่อทำงานเป็นพนักงานรถไฟ ส่วนแม่น่ะเป็นแม่บ้านโรงพยาบาลเงินเดือนก็ไม่มากอะไร แต่ทั้งพ่อเต้แล้วก็แม่อุ่นก็พยายามให้ลูกได้เรียนสูงๆถึงลูกๆไม่ได้เงินไปโรงเรียนมากมายก็ตาม แต่เอมก็เป็นเด็กที่เรียนดี เมื่อเอมกับตันขึ้นมัธยม หลังเลิกเรียนทั้งสองพี่น้องก็จะไปรับจ้างเขาล้างจานแล้วก็เสิร์ฟอาหารที่ร้านข้าวต้ม ก็พอได้เป็นค่าข้าวค่าขนมไม่ต้องเดือดร้อนพ่อแม่ ส่วนอุ้มในน้องคนเล็กยังอยู่ป.6 ชีวิตก็ดูจะราบรื่นมีความสุขตามอัตภาพ ถึงว่ามื้อเย็นจะไม่ได้กินข้าวพร้อมกันเหมือนแต่ก่อนที่ยังไม่ได้ออกไปทำงาน แต่ว่าเงินทองก็ยังพอมีให้หยอดกระปุกบ้าง อยู่ต่อมาแม่อุ่นซึ่งไปทำงานเป็นพนักงานของโรงพยาบาลก็ไปมีใจให้กับพนักงานเวรเปลคนหนึ่ง ซึ่งก็มีครอบครัวแล้ว แต่ว่าอายุคงจะน้อยกว่าแม่อุ่นประมาณสัก 3-4 ปี ผู้ชายคนนั้นชื่อนายเอก ซึ่งก็อาจจะเป็นการบังเอิญที่มีชื่อเป็นตัวอเหมือนกัน ตัวนายเอกก็อยู่เวรกลางคืนบ้างกลางวันบ้างแบ่งเป็นสองกะ นายเอกเมื่อเห็นแม่อุ่นยิ้มให้แล้วก็ส่งสายตาให้บ่อยๆก็เดาใจถูก หลังจากที่นายเอกเลิกงานกะกลางวันช่วงเย็นก็มาดักรอแม่อุ่นที่หน้าโรงพยาบาล มาพูดมาคุยมาแลกเบอร์โทรกัน นายเอกกับแม่อุ่นคุยกันได้ไม่นานก็แอบไปมีสัมพันธ์กันลึกซึ้ง แม่อุ่นที่แสนดีของสามีและลูก พักนี้ก็กลับบ้านค่ำบ่อยๆอุ้มลูกคนเล็กกลับจากเรียนก็ต้องนั่งรอกินข้าวกับแม่จนมืดค่ำบางวันพ่อเต้กลับมาแม่ก็ยังไม่ถึงบ้าน ทั้งสองก็นั่งรอแม่อุ่นที่จะต้องซื้อกับข้าวมา พ่อเต้ถามแม่อุ่นก็บอกว่าบางวันนี่ต้องทำล่วงเวลาผู้อำนวยการเขาสั่งเพราะว่าคนไข้มันเยอะ ห้องน้ำห้องท่าตอนเย็นมันไม่สะอาดพ่อเต้ก็ไม่ว่าอะไรก็คิดว่าทำล่วงเวลาบ่อยในเงินเดือนอาจจะขึ้น แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นแม่อุ่นเงินเดือนแทบจะไม่พอใช้เพราะว่าในระยะหลังนี่นายเอกคู่เสน่หาบอกไม่มีเงินค่าโรงแรม แม่อุ่นก็จะต้องเป็นคนออกค่าโรงแรมให้ แม่อุ่นนี่หลงนายเอกมาก เงินเดือนของพ่อเต้ก็ให้แม่อุ่นหมดเก็บไว้ติดตัวเล็กน้อย แม่อุ่นก็ซื้อกับข้าวมาบ้านแค่2อย่างทั้งที่ก่อนนี้เคยซื้อมา3อย่างพร้อมขนมหวานแบบไทยๆแต่พักนี้ขนมไม่ซื้อบอกว่าต้องประหยัดกินขนมบ่อยไม่ดีอายุเข้าเลข4แล้วเดี๋ยวเป็นเบาหวาน พ่อเต้ก็บอกว่าประหยัดแบบนี้ก็ดีไม่กี่เดือนคงจะซื้อรถเครื่องขี่ไปทำงานได้ แม่อุ่นก็พูดเหมือนไม่พอใจว่าขึ้นรถประจำทางอะดีแล้วเสียไม่กี่บาทอย่าหาเรื่องเปลืองกว่านี้เลย พ่อก็บอกว่าพ่อก็แค่อยากจะสะดวกสบายบ้าง แม่อุ่นก็บอกว่าก็สบายคนเดียวอะสิตัวแม่ยังต้องโหนรถเมล์อยู่เลย รถก็ขับไม่เป็นพ่อจะเอาแต่สบายคนเดียวเหรอ พ่อเต้ก็บอกจ้าจ้าจ้าพ่อไม่ซื้อก็ได้เดี๋ยวเก็บเงินไว้เยอะๆก็ดี ลูกเรียนจบจะได้ทำบ้านใหม่ ลูกต้องนอนห้องเดียวกันเนี่ยสงสารลูกนะบ้านเรามีแค่2ห้องนอนเนี่ยมันคับแคบ แม่อุ่นก็ไม่ว่าอะไรเลี่ยงไปผลัดเสื้อผ้าแล้วก็อาบน้ำเตรียมตัวนอนไม่คุยกับลูกเหมือนอย่างเคย จิตใจและการกระทำของแม่อุ่นก็เปลี่ยนไป แต่พ่อเต้ก็คิดว่าแม่อุ่นเขาคงจะเหนื่อย แม่อุ่นนั้นจิตใจออกห่างจากลูกจากผัว ในใจคิดถึงแต่นายเอก ช่วงกลางคืนถ้านายเอกเข้าเวรกะกลางคืนเนี่ยแม่อุ่นก็จะแอบโทรหา แต่ถ้านายเอกเข้าเวรตอนกลางวันแล้วกลางคืนอยู่บ้านนี่โทรไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่กับลูกกับเมีย แม่อุ่นก็จะหงุดหงิดอารมณ์เสียง่ายพ่อเต้จะพูดจะคุยอะไรแม่อุ่นก็บอกพอพอพอไม่ต้องพูดแล้วจะนอน ดูทีวีพอดูข่าวจบก็ปิดบอกหนวกหู แม่อุ่นจะมีอาการแบบนี้อยู่บ่อยๆระยะนี้ พ่อเต้ก็ไม่ว่าอะไร อยู่ต่อมาที่ร้านข้าวต้มนี่เขาใช้ให้อั๋นเนี่ยขี่รถเครื่องของทางร้านไปซื้อซอสปรุงรสที่เซเว่น ตอนนั้นใกล้จะ6 โมงแล้วพ่อครัวเขาลืมซื้อ อั๋นก็ขับรถไปก่อนจะถึงเซเว่นมันจะต้องผ่านโรงแรมในย่านนั้นก่อน อั๋นเห็นแม่ซ้อนรถไปกับใครคนหนึ่งอั๋นก็อยากจะเรียกแม่ที่ไม่ค่อยจะได้เจอหน้ากัน เพราะว่าขวาเอมกับอั๋นจะกลับบ้านแม่ก็นอนแล้วพอตอนเช้าแม่ก็รีบไปทำงาน เอมกับอั๋นก็จะต้องไปเรียน วันหยุดก็ต้องดูหนังสือเย็นก็ต้องมาทำงานที่ร้านข้าวต้ม พ่อกับแม่ก็ไม่ค่อยมีวันหยุดที่ตรงกันแม่น่ะจะมีเวรหยุดวันอังคารส่วนพ่อหยุดวันอาทิตย์บางครั้งก็ไม่ได้หยุด อันอยากจะเรียกแม่แต่ก็อายที่จะตะโกนเรียกเพราะว่าตัวเองเริ่มเป็นหนุ่มแล้วอายเขา ประกอบกับคนที่แม่ซ้อนไปเนี่ยก็ขี่รถเร็วมาก แต่อันก็ตัวชา เมื่อเห็นว่าเขาพาแม่เลี้ยวเข้าโรงแรมม่านรูด อันก็พูดกับตัวเองว่าไม่จริงอะเราตาฝาด อันปลอบใจตัวเองอย่างนั้น เสร็จแล้วอันก็รีบซื้อซอสไปให้ที่ร้านแล้วก็บอกเจ้าของร้านว่า ผมปวดท้องมากครับขอยืมรถไปหาหมอหน่อยนะครับแล้วจะรีบกลับมา เจ้าของร้านก็เป็นห่วง ก็บอกเอ็มพี่สาวบอกว่าไปเป็นเพื่อนน้องเขาหน่อยที่ เดี๋ยวที่ร้านนี่เจ๊จะเป็นคนทำแทนก่อน เอ็มพี่สาวไม่รู้เรื่องก็ถามอันว่าปวดมากไหมเป็นไส้ติ่งหรือเปล่า อันก็บอกว่าปวดเข้าไปถึงหัวใจเลยพี่เอ็มเอ็มก็บอกงั้นก็รีบไป เจ๊เจ้าของร้านก็เอาเงินยัดใส่มืออัน500เป็นค่ายาเบื้องต้น คงจะพอ ถ้าต้องนอนโรงพยาบาลพ่อกับแม่ก็มีสิทธิ์ให้ลูกรักษาฟรีอยู่แล้วตอนนี้ให้อันไปคลินิกก่อน อันขับรถมาจอดหลบอยู่ไม่ห่างจากโรงแรม เอมก็บอกว่าจอดทำไมอ่ะขับไม่ไหวเหรอ อันก็เลยตัดสินใจบอกเอม เอมใจหายไม่คิดว่าแม่ที่รักลูกมากอดทนส่งลูกเรียน จะคบชู้ได้ ทั้งคู่ก็แอบดูอยู่เป็นชั่วโมง ก็เห็นผู้ชายพาแม่ออกจากโรงแรม ผู้ชายใส่หมวกกันน็อกแต่ว่าแม่ไม่ได้ใส่ แม่ก็โอบเอวผู้ชายอย่างรักใคร่ สองพี่น้องนี่น้ำตาร่วงเลย เอมก็บอกว่าอันเราตาไม่ฝาดใช่ไหมอันไม่พูดอะไรนะสะอื้นอยู่ในลำคอ สองพี่น้องวัยรุ่นใจแทบแตกสลาย ความมานะความขยันมันหมดสิ้น ทั้งสองก็นั่งนิ่งอยู่ครู่ใหญ่ อันก็บอกว่าเช็ดน้ำตาซะเถอะพี่กลับร้านเอารถไปคืนเขาแล้วเราเดินกลับบ้านกัน เสร็จแล้วทั้งสองก็กลับเข้าร้านแล้วก็ขอลางานวันหนึ่ง อันก็แอบเหน็บเหล้ามาหนึ่งแบน ทั้งคู่กลับมาก็เห็นพ่อเต้กับน้องอุ้มนี่กำลังนั่งรอแม่อยู่น้องอุ้มก็ทำการบ้านไปด้วย พ่อเต้ก็แปลกใจที่เห็นเอมกับอันเดินกลับมาก็ถามว่าทำไมกลับมาไม่ทำงานแล้วลูก หรือว่ามีปัญหากับเจ้าของร้านหรือเปล่าทำไมตาแดงๆทั้งคู่ เอมก็บอกว่าอันมันไม่ค่อยสบายนะพ่อหนูก็เลยร้องไห้สงสารมันพ่อก็ตกใจรีบเข้ามาถามอัน เป็นอะไรมากหรือเปล่าลูกเดี๋ยวพ่อจะพาขึ้นแท็กซี่ไปหาหมอนะเอมหนูอยู่เป็นเพื่อนอุ้มก่อนนะลูกนะ อันก็บอกว่าเจ๊เขาให้ไปหาหมอแล้วครับหนูไม่เป็นไรหรอกพ่ออันพูดพร้อมกับกอดพ่อ พ่อหนูรักพ่อนะครับ เออขอบใจลูกพ่อก็รักหนูทุกคนล่ะลูกพ่อน่ารักทุกคน แล้วกินอะไรหรือยังล่ะเดี๋ยวพ่อจะต้มข้าวต้มให้ดีไหมกินกับปลากรอบก่อนนะหมูหยองก็ยังมีนะลูก ไม่ละครับหนูกับพี่เอ็มกินมาแล้ว พ่อเต้ก็บอกให้นอนพักถ้ามีอะไรก็เรียกพ่อได้ตลอดนะว่างั้น อันกับเอมนั่งเครียด อันเอาเหล้าออกมากระดกกินทั้งที่ไม่เคยกินมาก่อน เอมก็บอกว่านี่แกขโมยเหล้าเจ๊เข้ามาเหรอ อันก็พยักหน้า เอมก็บอกว่าขอพี่กินด้วยแล้วกัน ทำไมแม่เราต้องเป็นแบบนี้นะ อันก็บอกว่าสงสารพ่อนะ พ่อเรานะรักครอบครัวมากเลยถ้าเป็นพ่อที่นอกใจแม่ก็ยังพอทำใจได้ แต่นี่แม่เป็นผู้หญิงแล้วแม่ทำได้ไงอ่ะเราจะพูดก็พูดไม่ได้ สักครู่ก็ได้ยินเสียงแม่กลับมา เอมก็แอบดูว่าแม่ใส่ชุดที่ตัวเองกับน้องชายเห็นหรือเปล่าก็ปรากฏว่าใช่ เวลากลับบ้านแม่จะเอาชุดไปเปลี่ยน ไม่ใช่ชุดแม่บ้านโรงพยาบาล อันบอกไม่อยากได้ยินเสียงแม่เอมก็กอดน้องเสียงพ่อเต้บอกแม่อุ่นว่าลูกไม่ค่อยสบาย เสียงแม่เดินมาทั้งคู่ก็ซุกตัวในผ้าห่มคลุมโปงแล้วซ่อนเหล้าไว้ในผ้าห่มของอัน แม่เรียกทั้งคู่ก็ดับไฟนอนเงียบ แม่อุ่นก็บอกว่าอะไรฮะหลับแต่หัวค่ำเชียว คงจะไม่เป็นไรมากหรอกว่าแล้วก็เดินไปบอกพ่อเต้แล้วก็บอกให้อุ้มรีบกินข้าวแล้วอาบน้ำนอน พออุ้มเข้ามานอนก็บอกว่าเหม็นยังเลยเหม็นเหมือนกลิ่นเหล้าเลยพี่เอ็มพี่อันใครกินเหล้าเนี่ยเดี๋ยวจะฟ้องพ่อ เอ็มก็บอกว่าแกอยากให้พวกพี่ถูกตีเหรอ วันนี้วันเกิดเจ๊ก็เลยดื่มมานิดหน่อย อันเดี๋ยวเราไปนั่งหน้าบ้านกันเถอะให้อุ้มมันนอนหลับก่อนแล้วค่อยเข้ามา ทั้งคู่ก็ออกมานั่งหน้าบ้านแต่ว่าไม่เปิดไฟ อันก็บอกว่าไม่อยากเรียนแล้วพี่เอ็มพรุ่งนี้จะไปอยู่กับเพื่อนเอ็มก็บอกว่าพี่ก็หมดกำลังใจแล้วเหมือนกันสงสารก็แต่พ่อถ้าเราไม่เรียนต่อเนี่ยพ่อจะเสียใจนะพี่ว่าเรากัดฟันเรียนให้จบม.6 ก็ยังดี แม่เราเป็นแบบเนี้ย จะหวังเรียนจนจบปริญญาคงยาก พี่จบปีนี้ก็จะหางานทำแล้ว อันก็บอกว่าความลับนั้นมันไม่มีในโลกหรอกพี่สักวันพ่อก็ต้องรู้ไม่ช้าก็เร็ว นอกจากพ่อแล้วเราก็ยังมีน้องอีกคนที่เราจะต้องให้อุ้มนี่มันเรียนสูงๆ เสร็จแล้วทั้งคู่ก็ผลัดกันกระดกเหล้าจนหมดแบนรู้สึกเมาไม้จนอาเจียนออกมาทั้งคู่ เพราะว่าทั้งคู่ไม่ได้กินข้าวเย็น กินข้าวกับน้ำเปล่าตอนเที่ยงที่โรงเรียนแค่นั้นน่ะขนมนั้นไม่ได้ซื้อกินเพราะว่าทั้งคู่น่ะโตแล้วคิดว่าขนมไม่จำเป็นต้องกิน ทั้งคู่ก็อยู่อย่างหวานอมขมกลืน แล้วก็หลีกเลี่ยงที่จะพบหน้าแม่อุ่นที่ตัวเคยรักเท่าชีวิต และแม่เนี่ยก็เคยรอเอมกับอันตอนดึกอยู่บ่อยๆ แต่ครึ่งปีหลังมานี้แม่ไม่เคยรอเอมกับอันเหมือนอย่างเคย ต่อมาปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่ง แม่อุ่นทะเลาะกับนายเอก เพราะว่านายเอกเนี่ยไม่พาแม่อุ่นไปโรงแรมหลายวัน แม่อุ่นก็ดักรอขวางรถนายเอกให้ไปหาที่คุยกันว่าทำไมไม่สนใจแม่อุ่นโทรก็ไม่ค่อยรับ ไอตอนอยู่ในโรงพยาบาลจะมาพูดคุยกันก็คงไม่เหมาะเพราะอยู่กันคนละแผนก ทำไมถึงไม่รับโทรศัพท์ นายเอกก็บอกว่ากำลังกลุ้มใจเรื่องลูกลูกที่อยู่บ้านนอกกับยายก็คือแม่ยายน่ะป่วยหนัก ให้เมียไปดูแล้วแต่เมียก็ต้องออกจากงานเงินก็เลยไม่พอใช้ หยิบยืมใครก็ไม่มีใครให้เลยไม่มีอารมณ์จะไปไหนทั้งนั้นน่ะ แม่อุ่นก็ถามว่าต้องใช้เงินเยอะเหรอนายเอกก็บอกว่าช่วงนี้ก็อยากจะยืมใครสัก 40,000 เท่านั้นแหละแต่ว่าคงจะไม่มีใครให้หรอกเพราะว่าไม่มีญาติอยู่ที่นี่เลย แม่อุ่นก็บอกว่างั้นก็เอาที่ฉันไปก่อนดิฉันให้ไม่ต้องคืนหรอก มีเงินอยู่ในบัญชีอยู่ 60,000 เดี๋ยวจะแบ่งให้ นายเอกก็ยิ้มรีบพาแม่อุ่นไปหาความสุขกัน แม่อุ่นก็บอกว่าก็เมื่อเมียไม่อยู่วันหลังก็ไปที่ห้องของนายเอกก็ได้จะได้ประหยัดเงิน นายเอกก็บอกว่าไม่ได้หรอกคนที่ห้องเช่านะเขารู้จักกันดี นะ เกิดเมียกลับมาแล้วมีคนบอกอะไรแย่เลย ถ้าต้องการประหยัดเนี่ยเราก็ไปนอนโรงแรมด้วยกันอาทิตย์ละครั้งก็พอ แม่อุ่นก็หน้างอบอกเบื่อฉันแล้วเหรอเคยไป4 ครั้งต่ออาทิตย์จะให้เหลืออาทิตย์ละครั้งนายเอกก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น ผมต้องส่งเงินให้ลูกให้แม่ภาระเยอะจะช่วยออกค่าโรงแรมก็คงจะไม่พอกิน งั้นอาทิตย์ละ2 ครั้งก็แล้วกัน แต่ต่อไปนี้ต้องรับโทรศัพท์ฉันทุกคืนนะถ้าเมียไม่อยู่เนี่ย นายเอกก็ถอนใจ พี่ผมต้องพักผ่อนบ้างนะจะมาคอยรับโทรศัพท์พี่ดึกดึกดื่นดื่นทุกคืนได้ไงทุกวันนี้ผมก็ถูกเพ่งเล็งเรื่องรับโทรศัพท์ในเวลางานอยู่แล้วนะเขาหาว่าผมเป็นพวกไมโครโฟลิซึม ถ้าถูกไล่ออกเนี่ยเราจะไม่ได้เจอกันอีกนะ นายเอกว่าอย่างนั้น ความจริงแล้วนายเอกนี่เลิกกับเมียเก่านานแล้วไม่เคยส่งเสียลูกเมียที่บ้านนอกเลย นายเอกมาได้เมียใหม่เป็นสาวโรงงานอายุอ่อนพอตั้งรอบ หล่อนอยากจะได้สร้อยคออยากได้แหวนก็อ้อนนายเอกแต่นายเอกไม่มีให้ก็จะเลิกกับนายเอก ตัวนายเอกน่ารักผู้หญิงคนนี้มากก็เลยวางแผนหลอกลวงแม่อุ่นจนสำเร็จ ได้เงินไป 40,000 เสร็จแล้วต่อมารถที่อุ้มนั่งไปโรงเรียนเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ คนขับและผู้โดยสารอีก5 คนเสียชีวิตรวมทั้งน้องอุ้มด้วย ทั้งฝ่ายรถที่อุ้มนั่งไปนะเป็นฝ่ายผิด ทุกคนนะเสียใจมาก แต่ที่น่าสลดใจก็คือพ่อเต้บอกขอจัดงานศพอุ้มอย่างเรียบง่าย เพราะคิดว่าตอนเนี้ยแม่อุ่นคงจะเก็บเงินได้เกือบแสนเพราะค่าอาหารค่ารถของเอมกับอั๋นเนี่ยไม่ได้จ่ายมานานแล้ว แต่แม่อุ่นบอกว่ามีเงินแค่ 20,000 พ่อเต้ก็ตกใจว่าทำไมเหลือเงินแค่นั้นน่ะหนี้สินอะไรก็ไม่มี แม่อุ่นก็บอกว่าแทงหวยเยอะไปหน่อย พ่อเต้พูดไม่ออกเลยลูกตายเนี่ยยังไม่มีเงินพอจะสวดลูกให้ครบ3 คืน เอมกับอั๋นก็เสียใจมากก็คิดว่าที่เงินไม่เหลือเนี่ยคงจะเป็นเพราะแม่เนี่ยเอาไปปรนเปรอผู้ชาย แต่พูดไม่ได้อั๋นก็เก็บแต่ความแค้นไว้ในใจ ก็มีแต่เพื่อน ของพ่อเต้กับเพื่อนแม่อุ่นนะที่ใส่ซองช่วย เจ๊ที่ร้านข้าวต้มก็มาเป็นเจ้าภาพให้1 คืน พอล่วงมาอีก1 วันก็เผาเลย พ่อเต้ก็บอกแม่ว่าเงินน่ะเสียแล้วก็เสียไปเหอะไม่ตายก็หาใหม่ อันนี่กลั้นน้ำตาไม่อยู่สงสารพ่อจับใจเย็นวันนั้นอันไม่ไปทำงานบอกให้เอมพี่สาวไปคนเดียวก่อน ถ้าไม่กล้าเดินกลับก็นอนกับแม่ครัวที่ร้านแล้วก็บอกให้เอมดูพ่อด้วยดูแลแม่ด้วยถึงยังไงเขาก็เป็นแม่เรา เอมก็พยักหน้าบอกว่าแกไม่บอกพี่ก็ต้องดูแลอยู่แล้วล่ะ เราเสียน้องไป พี่ก็ไม่อยากจะเสียแม่หรือว่าทุกคนไปอีก แกปวดหัวก็นอนนะห้องเราตอนนี้มันเหงาไม่มีน้องอยู่ด้วยเอมก็น้ำตาร่วง แม่ไปทำงานได้2 วันแล้ว พ่อเต้ก็นั่งเหงาอยู่ที่เก้าอี้ตัวเดิมพ่อเต้คงจะรอแม่อยู่แล้วก็คงคิดถึงน้องอุ้ม ทุกเย็นน่ะพ่อก็จะคุยกับน้อง ช่วงนั้นเองอั๋นก็แอบหนีออกจากบ้านทางหน้าต่างไม่ให้พ่อเห็น อั๋นไปดักรอผู้ชายคนที่พาแม่ไปโรงแรม ถ้าไม่มีมันสักคนนะแม่คงจะไม่ปันใจให้ใคร แม่คงจะหันไปใส่ใจพ่อเหมือนแต่ก่อน อั๋นนะขอเสียสละอนาคตเพื่อพ่อกับแม่จะได้อยู่ด้วยกันโดยที่ไม่มีชู้เข้ามาในชีวิตของแม่อีก อั๋นยืนรอยืนหลบอยู่หน้าโรงพยาบาล อั๋นจดจำรถแล้วก็รูปร่างพร้อมทะเบียนรถได้ดีคิดว่าถ้าเจอเนี่ยจะแกล้งเรียกถ้าเห็นทะเบียนรถชัดเจนเนี่ยจะแทงให้ตาย แต่อั๋นยังไม่ทันทำแบบนั้น ก็ปรากฏว่าเห็นแม่มายืนที่หน้าโรงพยาบาลไม่ขึ้นรถวินเหมือนกับรอใคร ไม่นานชายคนนั้นก็ขับรถออกมาจอดต่อหน้าแม่ อั๋นเลือดขึ้นหน้าก่อนที่แม่จะขึ้นซ้อนอั๋นก็วิ่งเข้าไปแล้วกระหน่ำแทงนายเอกจนรถล้ม อั๋นก็แทงไม่ยั้งแม่เข้าห้ามกระชากตัวอั๋นบอกว่ามึงแทงผัวกูทำไมแทงผัวกูทำไมกระชากจนหมวกและแว่นตาที่อั๋นใส่อำพรางใบหน้าหลุดกระเด็นออกมา ผู้คนก็กรีดร้อง แม่อุ่นในตาค้างที่เห็นว่าเป็นลูกชาย พวกขับวินก็ช่วยกันรวบตัวอันไว้ อันก็บอกผมไม่หนีหรอกผมจะมอบตัวเรียกตำรวจเลย ปรากฏว่านายเอกสิ้นใจตาย แม่อุ่นได้สติก็ร้องกรีดจนเป็นลมล้มพับ อันถูกจับ แม่อุ่นถูกนำไปปฐมพยาบาล เมื่อรู้สึกตัวก็กลายเป็นคนวิกลจริต พ่อเต้ได้รับโทรศัพท์ของอันที่ร้องไห้ บอกว่าหนูอยู่โรงพักหนูฆ่าคนตายพ่อ พ่อเต้ก็รีบไปหาและโทรหาแม่อุ่น แต่พยาบาลรับแล้วก็บอกเล่าถึงเหตุการณ์ว่าแม่อุ่นนะอยู่ในเหตุการณ์แทงกันตาย ตอนนี้เสียสติหมอต้องผูกแขนขากับเตียงไว้รอญาติพาไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวช พ่อเหมือนจะเป็นลมแต่ต้องแข็งใจไปดูลูก เมื่อไปถึงตำรวจให้พ่อดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าโรงพยาบาล พ่อเต้ก็นิ่งเงียบเข้าใจแล้วว่าทำไมลูกถึงได้กลายเป็นฆาตกร พ่อเต้กอดอันตอนที่ออกจากห้องสอบสวน อันไม่ได้ให้การอะไรทั้งสิ้นบอกพ่อว่า ขอให้ดูแม่ดูพี่เอมด้วย หนูขอชดใช้กรรมที่ทำไว้พ่อรอหนูด้วยนะครับ อันพูดก่อนที่จะถูกพาตัวเข้าห้องขังไปต่อหน้าต่อตาพ่อเต้ที่แสนดีครับ